รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยนางงามเฟสเซรั่ม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรรามา on the way ค่ะวันนี้อิงมารับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการนะคะคุณผู้ชมคะในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถไปเที่ยวที่ไหนได้นะคะก็ต้องอาศัยการเที่ยวทิพย์ไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้พี่ณวัฒน์เนี่ยจะพาเราไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราไปตามรอยเที่ยวกับพี่ณวัฒน์กันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณกลางเมืองย่างกุ้งเลยทีเดียวนะครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเป็นวงเวียนครับแต่ที่อยู่ตรงกลางนั่นถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญครับก็คือเจดีย์สุเลหรือที่คนท้องถิ่นเขาเรียกกันว่าจ้ายอาโต้ครับ เจดีย์สุเลคำว่าสุแปลว่าแหลมแหลมหนามหนามนะครับเลแปลว่าแปดเหลี่ยมครับถ้ามองไกลๆนี้เหมือนกับเป็นทรงเหมือนมีหนามขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าแบ่งออกเป็นทั้งหมดแปดเหลี่ยมด้วยกันนะครับ สถานที่อย่างนี้นะครับมีการก่อสร้างเขาบอกว่าเล่าต่อๆกันมาว่าสร้างมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลทีเดียวนั่นหมายความว่ากว่า 2,000 ปีที่แล้วครับและที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุ1เส้นแต่ว่าได้มีการปรับปรุงนะครับในการก่อสร้างและเปลี่ยนแปลงใหม่ในสมัยนายพลอูนูครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากได้เอกราชจากประเทศอังกฤษนะครับจึงไม่แปลกเลยนะครับว่าเจดีย์สุเลนี้จะอยู่ท่ามกลางวัฒนธรรมที่เป็นตึกแบบสไตล์อังกฤษรอบด้านเลยทีเดียวนะครับใครที่จะเข้าไปชมด้านในนะครับปัจจุบันเก็บค่าใช้จ่ายแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวเสียค่าใช้จ่ายคนละ3เหรียญ US ดอลลาร์แต่ถ้าเป็นคนท้องถิ่นเข้าไปฟรีนะครับด้านบนก็สามารถไปสักการะกันได้ คุณผู้ชมครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งวัดนะครับที่เป็นวัดยอดนิยมของคนไทยนั่นก็คือวัดโปตาเทาหรือที่คนไทยเรียกกันและรู้จักกันในนามของวัดพระเทพทันใจนั่นเองครับสิ่งที่สำคัญคือวัดโปตาเทานี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลครับแต่ได้เกิดความเสียหายเกิดจากสงครามโลกครั้งที่2ที่มีการสู้รบกันนะครับทำให้วัดนี้ถูกระเบิดทิ้งและเกิดความเสียหายทั้งหมดเมื่อปีค.ศ. 1943 ได้มีการกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้รับเอกราชเมื่อปีค.ศ. 1948 ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 ปีครับวัดนี้มีความสำคัญนะครับเพราะมีพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าถึง2เส้นเพราะว่าเนื่องจากมีการขุดและก็เจอบริเวณแถบนี้นะครับถึง2เส้นปัจจุบัน ได้นำมาประดิษฐานเอาไว้ในเจดีย์แห่งนี้ครับ นี่ครับเดินเข้ามาในบริเวณเจดีย์นะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระเกศาธาตุด้านในก็จะตกแต่งออกเป็นทองทองนะครับ ดูสวยงามมากขึ้น โดยมากนะครับ ส่วนมากคนก็จะมุ่งตรงไปที่บริเวณของพระเกศาธาตุนะครับสองเส้นซึ่งอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีการ อธิษฐาน แล้วก็โยนเงินลงไปนะครับเพื่อเป็นการอธิษฐานแล้วก็ทำบุญ แต่ในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับทั้งสองฝั่ง ยังมีกึ่งกึ่งพิพิธภัณฑ์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆถ้ามีเวลานอกจากจุดนี้หนึ่งจุดที่วัดโปตาเทานะครับก็คือพระเกศาธาตุเดินชมพิพิธภัณฑ์รอบๆได้ เป็นจุดที่2จุดที่3ก็คือพระเทพทันใจครับ มากราบไหว้พระเทพทันใจนะครับก็จะมีของไหว้เหมือนกันนะครับก็มีกล้วยนะครับมีมะพร้าวก็อธิษฐานให้เรียบร้อยวางนะครับแล้วก็นำผ้ามาพันตรงองค์ท่านแล้วก็อธิษฐานนะครับขณะที่กำลังจะกราบไหว้รวมถึงนะครับเวลาที่กราบไหว้เสร็จแล้วบริเวณตรงนิ้วก็สามารถที่จะมาบริจาคเงินทำบุญได้ถ้าอยากจะกินอาหารอร่อยสะอาดกินง่ายตรงนี้ผมว่าเป็นที่เดียวนะครับในย่างกุ้งที่คุณสามารถมาใช้ชีวิตได้แบบสบาย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมล
คุณผู้ชมครับ และกิจกรรมอย่างที่3ในวัดโปตาเทาผมว่าคนไทยทุกท่านจะต้องมาที่นี่เพื่อทำสิ่งนี้ครับนั่นก็คือเดินออกมานะครับไปยังศาลากลางน้ำเล็กๆก็คือพระเทพทันใจนั่นเองครับ เวลามาที่นี่นะครับหลายคนก็ตั้งใจว่าจะมากราบไหว้มาขอพรรวมถึงมาขอให้สิ่งที่ตัวเองต้องการประสบความสำเร็จ เขาก็มีเคล็ดลับนะครับว่าขอได้เพียงแค่หนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาที่นี่อย่าเพิ่งขออะไรนะครับ ก็อยากได้อะไรก็ขออย่างเดียวครับถ้าอยากจะขอแต่ถ้ามาไหว้เฉยๆก็ได้นะครับ คุณผู้ชมครับโดยธรรมเนียมนะครับมากราบไหว้พระเทพทันใจนะครับก็จะมีของไหว้เหมือนกันนะครับก็มีกล้วยนะครับมีมะพร้าวแล้วก็มีดอกไม้นะครับรวมถึงมีผ้าอีกหนึ่งผืนซึ่งไม่ต้องเตรียมมานะครับมีจำหน่ายที่บริเวณหน้าวัดนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมะพร้าวสีทองนะครับแล้วก็กล้วยถาดใหญ่หน่อยพานใหญ่นะครับมีการตกแต่งอย่างดีก็ราคาประมาณ 10,000 จาร์ดนะครับหรือประมาณ350 บาทครับแต่ถ้าเกิดเป็นชุดขนาดเล็กหน่อยนะครับมะพร้าวไม่ใช่สีทองราคาก็จะลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งครับเวลามากราบไหว้ก็อธิษฐานให้เรียบร้อยวางนะครับแล้วก็นำผ้ามาพันตรงองค์ท่านแล้วก็อธิษฐานนะครับขณะที่กำลังจะกราบไหว้รวมถึงนะครับเวลาที่กราบไหว้เสร็จแล้วบริเวณตรงนิ้วก็สามารถที่จะมาบริจาคเงินทำบุญได้ส่วนมากเขาจะเอานิ้วแตะหน้าผากด้วยนะครับเป็นสิริมงคลแล้วกันครับใครที่ไม่ได้ขออะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับขอทั่วๆไปก็ขอได้นะครับแต่บางคนเชื่อว่าจะขออย่างเดียวก็อันนี้ก็สุดแท้แต่ความเชื่อครับก็สามารถมาได้นะครับอยู่ที่วัดโปตาเทา เป็นสถานที่ที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับพระเทพทันใจครับ คุณผู้ชมครับบริเวณใกล้ๆกับศูนย์วัฒนธรรมนะครับหรือโรงละครของย่างกุ้งครับถนนตรงข้ามนะครับถ้าใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศร้านอาหารของคนเมียนมาผสมกับอาหารกึ่งไทยผสมกับอาหารกึ่งฟิวชั่นแล้วก็ขายทุกอย่างเลยครับเปรียบเสมือนเป็นศูนย์อาหารนะครับมีทั้งอาหารจานหลักอาหารทานเล่น อาหารที่ทานกับน้ำชากาแฟและก็อาหารที่ปรุงเองที่นี่ทั้งออกสไตล์จีนๆก็เยอะมากนะครับเนี่ยครับเมื่อขับเข้ามาเราจะเห็นชื่อว่าร้านฟิลครับ FEEL ร้านฟิลแต่ว่าตอนแรกๆนะครับร้านก็จะไม่ใหญ่มากปัจจุบันนะครับร้านนี้เป็นร้านที่เรียกว่ามานั่งชิลกันได้ มี Wi-Fi มี Air Condition หลังจากนั้นร้านนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นครับมีการขยายด้านนอกนั่งข้างนอกก็ได้ครับนอกจากนั้นยังมีการปรุงอาหารโชว์ด้วย ยังไม่พอนะครับคนมาตลอดเวลาก็เลยกลายเป็นแบบมีส่วนที่ไม่มีแอร์ด้วยถ้าอยากจะกินอาหารอร่อยสะอาด แล้วก็กินง่ายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสะดวกสบาย ตรงนี้ผมว่าเป็นที่เดียวนะครับในย่างกุ้งที่คุณสามารถมาใช้ชีวิตได้แบบสบายนั่งเป็นชั่วโมงครับแต่ว่าราคาอาหารที่นี่จะราคาแพงกว่าข้างนอกหลายเท่าทีเดียวครับส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็คนเมียนมาที่มีตังค์ซะหน่อยครับ นี่ครับถูกใจคนไทยแน่นอนหมูย่าง นะครับ หมูแดง หมูกรอบ ไก่ย่างเป็ดย่างไก่นึ่งเครื่องใน ครบชุดเลยครับ ผมแนะนำว่าของทอดร้านนี้อร่อยมากเทมปุระ นะครับแล้วก็พวกเผือกทอดถั่วทอดปอเปี๊ยะทอดนี่ด้านนี้ก็เป็นขนมหวานนะครับขนมหวานแบบพม่าแต่ว่าภาชนะและวิธีการเสิร์ฟจะทันสมัยและสะอาดกว่าครับแป้งทอดข้างในไส้ถั่ว เหมือนบ้านเรา อันนี้เป็นสาคูนะครับเล่าไปอบ นี่เป็นขนมนะครับเขาจะแบ่งเป็น station station นะขนมข้าวแกง ไอศครีมแบบตะวันตกครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมพาท่านผู้ชมมาที่นี่นั่นก็คือตลาดสกอตนะครับตลาดสกอตที่นี่นะครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 1926 นะครับตั้งแต่ในสมัยสงครามโลกเลยนะครับที่นี่เต็มไปด้วยร้านค้ามากกว่า 2,200 ร้านทีเดียว คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมพาท่านผู้ชมมาที่นี่นั่นก็คือตลาดสกอตนะครับตลาดสกอตที่นี่นะครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1926 นะครับตั้งแต่ในสมัยสงครามโลกเลยนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่1เสร็จใหม่ๆที่นี่นะครับคือศูนย์กลางในการขนส่งที่สำคัญคืออาคารทั้งหมดนี่ก็คือสถานีรถไฟครับหลังจากนั้นนะครับก็มีการติดต่อค้าขายและใช้สถานที่แห่งนี้ในการค้าขายมาโดยตลอดนะครับสินค้าต่างๆนะครับที่ขายกันก็มีทั้งของศิลปะนะครับเครื่องเงินหยกอัญมณีนะครับรวมถึงของใช้และของฝากนะครับมากมายทีเดียวที่นี่เต็มไปด้วยร้านค้ามากกว่า 2,200 ร้านทีเดียวแต่สำหรับคนทั่วไปจะเรียกว่าตลาดสกอตนะครับเพราะคนที่สร้างอาคารแห่งนี้ตั้งแต่ปีค.ศ. 1926 นั่นก็คือจาวินสกอตหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสกอตจึงกลายเป็นที่มาของชื่อตลาดสกอตครับ ในปัจจุบันนะครับถือว่ามีความเรียบร้อยของตลาดค่อนข้างชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าในสมัยก่อนอาจจะรู้สึกว่ารกๆนะครับและก็ไม่ค่อยสะดวกสบายหลังจากที่กลายเป็นตลาดสำหรับนักท่องเที่ยวความสะอาดและการจัดระเบียบก็ชัดเจนขึ้นนะครับ 2,200 กว่าร้านนะครับช่วงแรกๆก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับเรื่องของหยกอัญมณีและก็ของมีค่านะครับรวมถึงของฝากของที่ระลึกต่างๆอย่าลืมนะครับคนที่นี่ถึงแม้จะไม่โหดแต่ว่าต่อราคาก็ยังคงจำเป็นอยู่ครับ ข้อดีของที่นี่นะครับคือความปลอดภัยนะครับที่เราเห็นอยู่จะไม่มีอะไรที่จะต้องแสดงถึงความวุ่นวายและความไม่ปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นของมีค่าอะไรก็ตามนะครับก็ไม่ต้องมีใครเฝ้านี่คือข้อดีครับสิ่งที่จะต้องระมัดระวังครับปัจจุบันนะครับรัฐบาลของประเทศพม่ามีข้อกำหนดแล้วนะครับว่าจะต้องค้าขายให้เป็นเงินท้องถิ่นคือเงินจาร์ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเงิน US ดอลลาร์หรือเงินไทยเอามาได้ครับแต่ว่าไม่สามารถจะใช้จ่ายได้แล้วไม่ว่าที่ใดก็ตามถือว่าผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็อาจจะยังมีคนยอมรับอยู่บ้างแต่ทำให้ถูกต้องดีกว่าครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะ การเที่ยวครั้งนี้นี่คือสนุกมากๆเลยค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าถ้าหมดโควิด -19 เมื่อไหร่เนี่ยดิฉันเนี่ยจะพุ่งตรงไปตามรอยพี่ณวัฒน์แน่นอนเลยค่ะสำหรับเคล็ดลับดีๆของเราจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะ
ช่วงเคล็ดลับดีๆนะครับอยากจะฝากของอร่อยสไตล์ของผมนะฮะนั่นก็คือน้ำพริกปลาสลิดนางงามนี่ครับน้ำพริกปลาสลิดนางงามตั้งใจทำมากกว่า2ปีแล้วนะครับขายดีมากตั้งแต่วันแรกที่ทำราคายังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ1กระปุก299 บาทวันนี้นะครับ4กระปุกราคา 1,196 บาทไม่เคยแถมนะครับแต่วันนี้จะแถมให้กับแฟนทุกๆท่านครับเป็น5กระปุกนะฮะแบบนี้ยังคงราคาที่ 1,196 บาท @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code ผมจะเป็นคนตอบเองนะครับย้ำนะครับว่าเรามี2รสชาติเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยครับคุณผู้ชมเราพิถีพิถันในการทำน้ำพริกปลาสลิดนางงามมากมีทั้ง QR Code นะครับมีทั้งรายละเอียดที่ถูกต้องมีอย.ครับไม่ใส่ผงปรุงรสไม่ใส่ผงชูรสและไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นครับเวลาที่เปิดมานะครับข้างในก็จะมีฝาอลูมิเนียมครับป้องกันนะครับเชื้อโรคป้องกันลมนะครับทำให้สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลาและกระปุกที่ผลิตใหม่ๆนะครับจะมีอายุได้ประมาณ6เดือนครับหลังจากคุณเปิดกระปุกเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับสามารถทานได้เอาไว้ข้างนอกได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับและที่บริเวณข้างนอกกระปุกทุกๆกระปุกแบบนี้นะครับจะมีรูปผมณวัฒน์เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับถือว่าเป็นการตั้งใจทำอย่างเต็มที่1กระปุก299 บาทวันนี้นะครับ4กระปุกราคา 1,196 บาทไม่เคยแถมนะครับแต่วันนี้จะแถมให้กับแฟนทุกๆท่านครับเป็น5กระปุกนะฮะแบบนี้ยังคงราคาที่ 1,196 บาท @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code ด่วนที่สุดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code ในฐานะที่เราทำน้ำพริกปลาสลิดนางงามเนี่ยนะฮะโดยที่เป็นสูตรเฉพาะของเราโดยที่ให้ป้าติ๋วช่วยพัฒนาสูตร
ใช่
เอาถามจริงๆภูมิใจไหมเราเป็นน้ำพริกที่เรามีอย.รู้สึกไงมั่ง
ภูมิใจสิคะ
ขอยากมาก
ฝีมือคนไทยขอยากมาก
<laughs> เพราะว่ากว่าจะอย.
กว่าจะใช่
นะเราขอกันหลายเดือนมากคุณผู้ชมเวลาที่ขออย.มันไม่ง่ายเหมือนจดแจ้งนะจดแจ้งมันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าอย.เขาต้องมาดูเขาต้องขอของไปดูเขาต้องพิสูจน์เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมามันคือผิดกฎหมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราย้ำจากปากป้าติ๋วอีกทีหนึ่งผงชูรสใส่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
สารกันบูดใส่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
แป้งใส่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
เกล็ดขนมปังใส่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
นะฮะของเราเป็นปลาสลิดแท้ๆเลยนะฮะ วันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษย้ำเป็นครั้งสุดท้าย @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code ด่วนที่สุดธรรมดาเราไม่แถมแต่วันนี้เอาใจคนอยู่บ้านนะครับเราจะต้องไม่ออกไปที่ไหนให้เกิดความเสี่ยง @nawat @นวัดด่วนที่สุดจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยไม่คิดเงินเพิ่มนะครับหรือใครจะเก็บเงินปลายทางก็ไม่คิดเงินเพิ่มย้ำนะครับว่าทั้งกระปุกนี้มีน้ำหนักน้ำพริก280 กรัมนะครับและในนี้ทั้งหมดมีเฉพาะเนื้อปลาสลิดนะครับซึ่งมีทั้ง2แบบคือแบบที่เป็นฟูคือนำปลาสลิดสดนะครับมาต้มแกะเฉพาะเนื้อแล้วทำให้มันฟูและปลาสลิดแดดเดียวนะครับเป็นชิ้นๆที่มีน้ำพริกปลาสลิดแล้วใส่ปลาสลิดเป็นชิ้นประมาณ2ตัวต่อ1กระปุกแบบนี้ซึ่งถือว่าคุณจะได้รสชาติทุกอย่างทานกับอะไรก็อร่อยนะครับคุณจะทานกับข้าวก็ได้ทานกับข้าวต้มก็ได้หรือนำไปทำหลากหลายเมนูก็ได้เช่นข้าวผัดน้ำพริกปลาสลิดนางงามผัดคะน้าน้ำพริกปลาสลิดนางงามหรือผัดเผ็ดน้ำพริกปลาสลิดนางงามทำได้หลากหลายกว่า20 เมนูนะครับบอกได้เลยว่าทุกครัวเรือนจะต้องมีนะครับเราพิถีพิถันทุกอย่างไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ1กระปุก299 บาทวันนี้นะครับ4กระปุกราคา 1,196 บาทไม่เคยแถมนะครับแต่วันนี้จะแถมให้กับแฟนทุกๆท่านครับเป็น5กระปุกนะฮะแบบนี้ยังคงราคาที่ 1,196 บาท @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code ย้ำอีกครั้ง @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code วันนี้นะครับใครที่ @นวัดหรือสแกน QR Code มาผมจะเป็นคนตอบเองครับใครที่อยากอุดหนุน น้ำพริกปลาสลิดนางงามของผมวันนี้ต้องสั่งทุกท่านครับอยากให้ทุกท่านที่ชมรายการอยู่ขณะนี้สั่งคนละ1ชุดอย่างน้อยหรือถ้าใครจะสั่ง2ชุดก็ได้3ชุดก็ดีนะครับเอาเป็นว่าให้กำลังใจผมด้วยนะครับย้ำนะครับให้กำลังใจกันมาด้วยนะครับวันนี้ใครสั่ง1กระปุก299 บาทวันนี้นะครับ4กระปุกราคา 1,196 บาทไม่เคยแถมนะครับแต่วันนี้จะแถมให้กับแฟนทุกๆท่านครับเป็น5กระปุกนะฮะแบบนี้ยังคงราคาที่ 1,196 บาท @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code ด่วนที่สุดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code จาก4กระปุก 1,196 บาทผมแถมให้อีก1กระปุกฟรีๆนะครับมี2รสชาติเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยค่ารสชาติกันได้และราคานี้นะครับผมส่งให้คุณถึงบ้านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยเก็บเงินปลายทางก็ได้ให้เห็นนะครับน้ำพริกปลาสลิดทั้ง5กระปุกก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์ 1,196 บาทคุณก็สามารถทำได้ @nawat @นวัดนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับของเราสะอาดมีมาตรฐานนะครับมีฝาปิดแบบอลูมิเนียมด้วยและที่สำคัญมีอย.วันหมดอายุประมาณ6เดือนแบบนี้นะครับเมื่อเปิดกระปุกมานะครับมีทั้งน้ำพริกปลาสลิดที่กรอบๆและเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้1กระปุกจะใส่แบบเป็นชิ้นๆอย่างนี้บอกได้เลยว่าคุณทานปั๊บจะต้องซื้อซ้ำแน่นอนเพราะเราพิถีพิถันมากนะฮะโดยเฉพาะเราทำรายการอาหารของกินของเราต้องอร่อยถูกสุขลักษณะเห็นไหมครับสะอาดสะอ้านทุกอย่างและอย่าลืมนะครับมี รูปผมเป็นที่ระลึกด้วย @nawat @นวัดหรือสแกน QR code บอกว่าสั่งน้ำพริกปลาสลิดนางงามของคุณณวัฒน์รายการเพชรรามาวันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษย้ำเป็นครั้งสุดท้าย @nawat @นวัดหรือสแกน QR code ด่วนที่สุดธรรมดาเราไม่แถมแต่วันนี้เอาใจคนอยู่บ้านนะครับเราจะต้องไม่ออกไปที่ไหนให้เกิดความเสี่ยง @nawat @นวัดด่วนที่สุดน้ำพริกปลาสลิดนางงามไม่เคยทำให้ใครผิดหวังผมกล้าท้าให้ลองนะครับผมรับประกันด้วยตัวเองนะครับว่านี่คือน้ำพริกที่ผมมั่นใจว่าคุณจะต้องประทับใจ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับรายการเพชรรามา on the way สัปดาห์นี้เนี่ยทุกๆคนเนี่ยจะต้องได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ได้รับความบันเทิงแบบเต็มอิ่มกันเลยนะคะ และในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาพบใคร และเราจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามรับชมรายการเพชรรามา on the way ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Amarin TV.